สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ การที่สมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุง มันจะแบ่งมาเป็น2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเรา การเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัคร แล้วก็เราขอร้องให้คุณช่วยซื้อประกันอุบัติเหตุกับตัวคุณเอง ในเบี้ยสัก200หรือ250 บาท คุณก็เป็นสมาชิกเราแล้ว พอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันภัยหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันไป เราก็ให้ส่วนลดคุณตามอัตราส่วน เช่นนะบริษัทกอาจจะลดให้คุณ 12% นะแต่นี่คุณจะจ่ายเบี้ย โดยตรง 20,000 บาท คุณเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ MGM คุณก็ได้ลด 12% คือแทนที่จะจ่าย 20,000 ก็จ่ายเหลือ 17,600 เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสิเป็นสมาชิกเรา ก็สมาชิกก็ได้ลด 17,600 เหลือ 17,600 เหมือนกันลดไป 2,400 คุณก็จะได้ค่าแนะนำ 1% นะก็คือ 200 บาทหรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนำคุณก็มีรายได้แล้ว แล้วทำให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วย คุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกัน แล้วก็ไปสอบบัตร พอสอบบัตรนายหน้าได้ อันนี้คุณขายประกันไปได้ละ เพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้า แต่ถ้าพอคุณสอบบัตรนายหน้าป๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้ละ เราจ่ายคอมคุณได้ละ แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลย ถูกต้องตามกฎหมายเลยนั้นบัตรนายหน้าพอคุณสอบป๊บเนี่ยนะพอครบ1 ปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคต